ผ่านไปอีกปี สำหรับฤดูเก็บเกี่ยว ข้าวลาลาน เสร็จเรียบร้อยในวันที่ 26 พย 2567 วันนี้สี่แยกคันนาใหญ่ ว่างเปล่าด้วยข้าวเขียว และข้าวสีทอง ตะวันตกดิน ตะวันลับภู 17:15 นาที ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567